พิพัฒน์มงคลนะครับ มหาวิหารหลวงพ่อทองคำ ครับเราไปดูกันครับว่าเป็นยังไง มหาวิหาร หลวงพ่อทองคำนะครับ ตรงนี้ มหาวิหารกันเลยนะครับ สวยครับ ดูนะครับข้างใน ซุ้มประตูแก้ว คือมหาวิหารหลวงพ่อทองคำครับ ที่วัดพิพัฒน์มงคลเราเข้าไปดูด้านในครับว่ามีอะไรน่าสนใจไหม ไปกราบไหว้หลวงพ่อกันนิดนึง ขึ้นบันไดมา บันไดแก้วโอ้ยสวยงามครับ มีองค์หลวงพ่อทองคำนั่นเองครับ กว้างขวางดี นี่ก็องค์หลวงพ่อทองคำอีกองค์นะครับมี อยู่หลายองค์ครับมหา พ่อทองคำจุดนี้นะครับ มีสี่ทิศนะครับนี่มีสี่ทิศ อันโน้นก็มีนะครับให้เรามากราบไหว้ ครับตรงนี้หลายองค์ครับ นี่ก็องค์พ่อทองคำครับ สวยครับสวยงามมากครับ พ่อทองคำ นั่นเองครับ ครับอันนี้ก็เป็นด้านในครับเนาะ ด้านในของนะครับนี่จะมีสี่ทิศนะครับ หลวงพ่อทองคำตรงจุดนี้ จุดกึ่งกลางมหาวิหารจะมีหลวงพ่อทองคำอยู่สี่ทิศนะครับหันหลังใส่กันนะครับเนาะ หันหลังใส่กันสี่ทิศครับหลวงพ่อทองคำ ตรงจุดนี้นะครับมีสี่ทิศครับ ก็ตรงนี้นะครับตรงนี้ มหาวิหารองค์หลวงพ่อทองคำ ครับสวยงามแบบนี้เลยครับ หลวงพ่อทองคำ ครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นี่บริเวณวัดนะครับภายในวิหารนะครับมีชั้นเดียวครับชั้นนี้ มีชั้นเดียว นี่ก็จะเป็นสี่ทิศนะครับเนาะ เป็นสี่ทิศหันหน้าหันหลังใส่กันนะครับ สำหรับองค์หลวงพ่อทองคำตรงนี้นะครับ อยู่ในมหาวิหารองค์หลวงพ่อทองคำ ตรงนี้นั่นเองนะครับ ครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้ หลวงพ่อทองคำวัดทุ่งเสลี่ยม นั่นเองครับ นี่ มีสี่ทิศครับอันนี้มีสี่ทิศ สี่ทิศเลยครับ หันหลังใส่กันอันนี้องค์หลวงพ่อทองคำทั้งนั้นนะครับ ภายในวิหารนี่ก็จะมีทั้ง6องค์6องค์6องค์ครับหันหน้าออกทางทิศตะวันออก2องค์ หันหน้าไป4ทิศอีก4องค์นะครับเป็น6องค์ครับ6องค์ ที่ประดิษฐานอยู่ตรง วิหาร มหาวิหารหลวงพ่อทองคำตรงนี้นะครับ ก็ออกมาด้านนอกแล้วครับออกกราบไหว้กันแล้วครับเนาะนี่ทางเข้ามหาวิหาร นี่มหาวิหารองค์หลวงพ่อทองคำที่เข้าไปกราบไหว้มานะครับ สวยงามมากครับตรงนี้จุดนี้ ทางเข้าสู่มหาวิหารองค์หลวงพ่อทองคำนั่นเองนะครับ